สวัสดีครับ FC ผายิงหนูสั่นตอกครับ อัปเกรดครับผมอัปเกรดติดลูกข้างเห็นไหมครับ ติดลูกด้านข้างให้ FC เราเวลายิงแล้วก็ใส่ลูกด้านข้างอีก ใส่หูสะพายให้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สำหรับ FC ผู้ที่ดักบ่วง ใส่สายสะพายสายสะพายยังใช้ไม่มีให้นะครับ มีแต่หูกระวินนะครับ หูกระวินชุดนี้150 บาทนะครับ ชุดหนึ่ง เป็นแบบตอก เป็นหมุดต่อเข้ามา FC ท่านไหนสั่งไปใส่เองก็ได้นะครับ เจาะรูแล้วก็ต่อเข้ามา มันจะเป็นสายสะพายคู่หนึ่งก็100ไอ้150 บาทครับ เป็นชุดสเตนเลสนะครับ เขียนนะครับเนาะลักษณะใส่สายสะพายก็ มานี้แหละเผื่อท่านไหนไปดักบ่วง ไปดักกับ นี่ นะครับ ให้อาจารย์ลองพายดูหน่อยอาจารย์มาสั่งนี้ให้อาจารย์จัดให้อาจารย์
นะครับ
<laughs> เอาได้
นะครับ
เอานี่แหละออกได้แล้วเย็นนี้ผายิงหนูสั่นตอกของช่างชัยนะครับ ใครสนใจก็โทรมาสั่งได้เลยนะครับ หรือว่าจะวิ่งมาเอาเหมือนอาจารย์ก็ได้ อาจารย์มาเอาก็ไม่ได้เสียค่าจัดส่ง แต่ว่าถ้าให้ไปเก็บปลายทางก็บวกค่าจัดส่ง50 บาทนะครับ ราคา 1,500ถ้า2ลูกก็ 1,600 บาท ไปเก็บปลายทาง50 บาท 1,650 บาทนะครับ ชุดนี้ บวกอาจารย์บวกตัวนี้เพิ่มเข้ามา ก็150 บาทนะครับ FC ก็สั่งเอานะครับ ไม่เกี่ยวกับสายสะพายนะครับ ตัวนี้ชุดหนึ่งคู่หนึ่ง150 บาท โอเคครับฝากไว้ด้วยครับ นี่นะครับ
อย่าไปปีนตัว
อาจารย์เพิ่นมาเอาเพิ่นมาสั่งการเลย ใส่หูสายสะพายพร้อมใส่หูกระวินพร้อมเนี่ยครับ
แกกินฉันบ่กินก็ออกมา
แบบไปยิงหนูแล้วก็สะพายได้พร้อมสินะครับ เวลา FC จะยิงหนูก็ไปหอดหน้างานกับปลดสายสะพายออกนี่ครับ ปลดสายสะพายออกนี่นะครับหาที่เขาสิไปสั่นตอกเนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาต้องการสะพายเขาก็ใส่สายสะพายเข้าไป โอ้เขาทาเขาทา แต่ว่า FC ท่านใดอยากได้ก็สั่งเพิ่มนะครับ คู่หนึ่งก็150 บาท สั่งไปติดเองก็ได้ครับนี่ครับ ติดตั้งเอง ฝากไว้ครับผม ผลงานหน้าใหม่ของช่างชัย สวัสดีครับ